นะครับ เดินได้แล้วนะ
This is
Hallelujah.
ครับเอเมนฮาเลลูยา
absolutely healing.
God bless you, Mama.
เดินไม่ได้มา5 ปีตอนนี้เดินได้แล้วนะครับ
Now, this lady could not walk for 5 years.
ขอบคุณพระเจ้า เดินไม่ได้มา5 ปีนะครับ
She was
Pastor Henry.
This young man, he was involved with a car accident,
คนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถยนต์
and he came with a walker,
เดินมาด้วยไม้อันนี้นะครับ
in a car accident.
and he had a brain surgery, head surgery,
แล้วก็มี
He had head surgery.
and he could not walk.
ที่ศีรษะนะครับต้องผ่าตัด
You had head surgery
มีที่ศีรษะได้รับการผ่าตัดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ผ่าตัดศีรษะ
after an accident.
หลังจากการอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ไปช่วยงานน้องชายครับ
ครับอุบัติเหตุรถยนต์ใช่ไหมครับ
มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติมอเตอร์ไซค์ครับ
Motorcycle accident. So he was using this to walk.
แล้วก็ต้องใช้อันนี้เดิน
ครับ
นานเท่าไหร่แล้วครับ
2 เดือน
And how do you feel now?
2 months already
ปีที่แล้ว มา
For 2 months.
เดินไม่ได้ครับ
เดิน
And how do you feel now?
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้รู้สึกเดินได้ครับ
ดี I can walk now
Oh, hallelujah.
ขอบคุณพระเจ้า
Now, give me your hand.
เดินนะครับเดินด้วยกันกับ
Let's
อาจารย์นะครับ
walk with me.
เดินด้วยกันนะครับเมื่อก่อนนี้ต้องใช้อันนี้เดินนะครับ
Thank you, Heavenly Father.
ตอนนี้เลิก
Thank you, Heavenly Father.
แล้วนะครับเดินได้แล้วนะครับ
Now, let's turn and go back.
อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์นะครับผ่าตัด
Thank you, Heavenly Father.
ทั้ง ศีรษะ นะครับตอนนี้เดินได้แล้ว
Thank you, Jesus.
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูให้เราตบมือให้กับพระเจ้าของเรา
Say hallelujah.
ตาข้างหนึ่งนะครับไม่สามารถมองเห็นมา 56 ปีนะฮะ
Wow. Come over here, please.
56 ปี
She could not see through one eye or both eyes.
มอง
One eye, this side.
ตาข้างหนึ่งนะครับด้านขวา
One eye. This eye.
นะครับ
Okay, this one perfect.
Okay, this one is better. This one could not see.
ด้าน ขวามองไม่เห็นนะครับ
For how long?
From birth.
ตั้งแต่เกิดนะครับใช่ไหมครับตั้งแต่เกิดนะครับ
From birth. Now, this eye could not see from birth.
มองจะไม่ ชัด
ด้านขวามองไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ
And now, how old are you?
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
54ค่ะ
54นะครับ54
54. In other words, this eye was blind for 54 years.
นั่นหมายความว่าตาข้างขวาเนี่ยบอดมาตั้ง54 ปีแล้ว
And now you can see.
ตอนนี้ได้เห็นแล้วเห็นได้หรือยังครับ
เห็นค่ะ เห็นแต่ชัดหน่อยค่ะ
เห็นนะฮะ
Okay, can you close the other eye?
เอามือปิดตาข้างดีครับ
Do you see me?
เห็นอาจารย์ไหมครับเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นอาจารย์นะครับ
You see my tie?
เห็นเนคไทไหมครับ
ค่ะ เห็น
เห็นเนคไทนะ
Can you touch my tie?
ครับ แตะเนคไทหน่อยเอามือจับเนคไทหน่อยเห็นไหมครับเอามือแตะเนคไทหน่อย
Can you touch my tie? Can you touch it?
แตะไหม ครับลองแตะดูลอง แตะดูแตะดูแตะดูครับ
Yeah, touch it.
แตะดูครับแตะแตะ
Touch it.
ไปแบบไหนคะ
Okay, I want you to follow me.
เอาเดินตามอาจารย์เลยครับเดินไปทาง อาจารย์
Close that eye and follow me.
เดินไปครับเดินไปเดินไปครับเดินไป
Okay.
เดินเลยครับเดินตามอาจารย์เลย
Okay, follow me.
ครับ
Follow me.
เดินตามอาจารย์เลย ครับ
Follow me.
ฮาเลลูยา
Hallelujah.
เดินตามถูกแสดงว่าเห็นนะ ครับ
Thank you, Heavenly Father.
ฮาเลลูยา
In the name of Jesus.
ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
You know, she's 54 years old.
เธออายุ54 ปีนะครับ
And that eye was blind from birth.
แล้วก็ตานี้บอดมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะ
That's 54 years.
54 ปีนะครับ
Let's give Jesus
ให้เราสรรเสริญพระเยซู
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
God bless you.
This lady, she walked like this for 5
เดินหลังค่อมนะครับเดินหลังค่อม
years, infirmity in her back for 5 years.
Oh, she was bent over.
5 ปี
Right.
ครับ
You know, this lady was like the lady in the Bible.
เหมือนกับผู้หญิงในพระคัมภีร์เลยนะครับ
She was bent over.
แล้วก็เดินหลังค่อม
For
5 ปี
how long? For how long? For how long?
นานเท่าไหร่
กี่ปี
ไม่เดินหลังค่อมนานเท่าไหร่
5 ปี
5 ปี 5 years
For 5 years.
5 ปี
5 ปี
Can you show us how you were walking before?
เมื่อก่อนนี้เดินยังไงฮะลองแสดงให้ดูว่าเมื่อก่อนนี้ต้องเดินยังไง
Oh, this is now show us how you walk now.
นี่ คือเมื่อก่อนใช่ไหมครับตอนนี้เป็นยัง ไง
Now show how you walk.
เอาเดินไปฮาเลลูยาโอ
Hallelujah. Just like in the Bible.
้
God bless you.
He was thalassemia since he was born. Now he is 11 years old,
Yes.
and he couldn't walk in a long distance, easily get tired. Just now he could walk 4 rounds here.
Wow.
<laughs> Oh, praise God.
Come over here, young man. Come over here. Can you come over here? Anybody to help me?
ครับเด็กชายคนนี้นะครับเป็นโรคเม็ดเลือดขาวมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถเดินได้ระยะมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ไม่สามารถเดินได้ในระยะไกลนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดินจากเวทีนี้แล้วนะครับ4รอบแล้วนะฮะพ
Okay.
ระเจ้ารักษาแล้วก็เดินได้4รอบ
Now, why was he getting tired, Mama?
ทำไมลูกจึงเป็นจึงเหนื่อย
So,
All the time he needs to receive blood.
yeah, yes.
ต้องเติมเลือดให้เรื่อยๆ
So no
That's why he was
ใช่ไหมฮะ
energy.
ต้องเติมเลือดให้เรื่อยๆไม่มีกำลัง
no energy. So today he has been walking
วันนี้เดินได้แล้ว
4 rounds.
4 rounds.
4รอบ
Yes.
เดินแล้ว 4 รอบ
Thank you, Lord, for this young boy.
ขอบคุณพระเจ้า
In the name of Jesus.
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าใน นามพระเยซู
Well, God bless you. God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับเป็น
Hallelujah. What?
อัมพาต
He was paralyzed for 3
3